ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการแลกบัตร True Money นะครับเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการเติมเกมออนไลน์หรือจะเอาไปเติมในส่วนของบัญชี True Money Wallet ก็ได้ในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการแลกบัตร True นะครับอยู่ที่450 บาทใครที่สนใจอยากจะได้รับเป็นบัตร True หรือว่าอยากจะเอาไปใช้ในการเติมเกมต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้ผมด้วยนะโอเคนะครับสำหรับช่องทางที่ใช้ในการทำบัตร True Money นะครับก็จะเป็นเว็บไซต์นี้เลยนะครับมีชื่อว่า Z.com Research นะครับสำหรับใครที่เคยสมัครไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าสู่ระบบในการทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยสมัครเลยแม้แต่ครั้งเดียวเนี่ยก็สามารถค้นหาผ่านตัว Google ได้นะครับโดยการพิมพ์ชื่อตามนี้เลยนะครับ Z.com Research นะเขียนให้เต็มนะครับและก็ค้นหาผ่าน Google ได้ไม่ต้องไปดาวน์โหลดแอปในการใช้งานนะครับ Android iOS แล้วก็คอมพิวเตอร์สามารถค้นหาผ่านตัว Google ได้เลยหรือถ้าเราไม่อยากค้นหาเองก็จะมีลิงก์วิธีการสมัครไว้ให้ด้านล่างนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดผ่านลิงก์ได้เหมือนกันนะครับโอเคนะครับพอเราทำการสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับสิ่งแรกเลยที่อยากจะให้ทุกคนทำเนี่ยก็คือการจัดการในส่วนของข้อมูลสมาชิกนะครับหรือการกรอกข้อมูลต่างๆของเราเนี่ยให้ครบถ้วนก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อหรือว่ายืนยันในส่วนของเบอร์โทรศัพท์อีเมลนะครับช่องทางต่างๆเนี่ยควรที่จะทำการยืนยันให้เรียบร้อยนะหากเรายังไม่ได้ยืนยันเลยแม้แต่ช่องทางเดียวเนี่ยเวลาเราทำการแลกรางวัลนะครับมันจะต้องให้เราไปยืนยันอีกรอบหนึ่งมันจะเสียเวลาในการยืนยันเนาะอยากจะให้เรายืนยันหลังจากที่เราสมัครหรือว่าล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับผมได้รีวิวการแลกบัตร True ไปแล้วก็การเติมเงินเข้า True Money Wallet ไปเนาะจำนวน600 บาทตรงนั้นเนี่ยก็ได้รับเข้าไป True Money Wallet เรียบร้อยแล้วก็ลงคลิปไปเรียบร้อยแล้วด้วยน่าจะได้ดูกันบ้างแล้วนะต่อมานะครับในส่วนของเมนูนะครับเดี๋ยวจะแนะนำให้แต่ละเมนูแล้วกันเนาะการใช้งานนะครับทำอย่างไรนะครับก็ดูที่เมนูตรงนี้เลยมี6เมนูมีตรวจสอบรางวัลนะครับกดดูได้การตรวจสอบรางวัลเนี่ยก็จะเป็นการตรวจสอบรางวัลทั้งหมดที่เราได้ทำการแลกไปมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะในส่วนของ Garena Shell True Money นะครับเรียงลงไปตามนี้เลยนะครับล่าสุดที่แลกไปก็รายการนี้นะครับ3รายการเนาะจำนวน600 บาทก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับต่อไปก็เป็นในส่วนของเมนูที่2นะครับในส่วนของการแลกรางวัลนะสำหรับการแลกรางวัลเนี่ยก็กดเข้ามาที่การแลกรางวัลจากนั้นก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับคะแนนที่ใช้ในการแลกดูตรงนี้ได้เลยนะครับ1904ถ้าเราต้องการแลกในส่วนของบัตร True เนี่ยเราก็เลือกเป็น True Money Garena และก็ Steam กดติ๊กแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะจากนั้นเนี่ยทำการกดยืนยันนะครับอันนี้คือขั้นตอนการแลกรางวัลนะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราทำการเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับแลกเปลี่ยนคะแนนสะสมแล้วก็กดเลือกนะว่าเราต้องการแลกรายการอะไรเราต้องดูคะแนนของเราก่อนว่าเรามีคะแนนครบเท่าไหร่เราก็เลือกรายการนั้นเนาะผมมี 1,900 นะครับผมก็จะเลือกรายการ300ก่อนนะครับกดยืนยันจากนั้นนะครับผมก็ให้เราเนี่ยเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับกรุณายืนยันนะครับตัวตนเนาะในการแลกกดขอรหัส OTP นะครับกดขอรหัสไปเลยมันก็จะส่งเข้าไปที่เบอร์มือถือของเราที่เราได้ทำการยืนยันไว้นั่นเองตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นรหัสตัวอย่างนะครับสำหรับ OTP เนาะจะเป็น research.z.com นะครับก็คือ3186นะครับแล้วก็มาใส่ตรงนี้ 3186 กดยืนยันได้เลยพอเรากดยืนยันเสร็จเรียบร้อยนะครับรอการโหลดสักครู่นะนี่ครับมันก็จะให้เรากรอกรหัสผ่านยืนยันตัวตนเนาะแล้วก็ใส่ลงไปรหัสผ่านเนี่ยก็เป็นรหัสผ่านของเรานั่นเองนะครับที่เราสมัครไว้นะกดยืนยันได้เลย จากนั้นนะครับผมเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นการยืนยันข้อมูลต่างๆเนาะเราต้องยืนยันให้ครบถ้วนก่อนนะครับโอเคนะครับถ้าเรากดยืนยันทั้งหมดแล้วเนี่ยมันยังไม่แลกให้เราเนาะเราก็กดกลับสู่สมาชิกใหม่แล้วก็ทำการแลกรางวัลหน่อยรางวัลใหม่นะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นการอัปเดตข้อมูลนะครับถ้าหากเรายังไม่ได้อัปเดตเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้แหละนะครับให้เราทำการแลกเหมือนเดิมเลยนะครับกดเลือกรายการที่เราต้องการแลกนะโอเคนะครับพอเรากดยืนยันการแลกนะครับผมมันก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับบัตรเติมเงินเกมออนไลน์ 1,200 คะแนนกดยืนยันนะครับคะแนนนะครับถูกตัดไปเรียบร้อยนะครับเหลืออยู่ที่704คะแนนนะจากนั้นเนี่ยให้เรากดแลกเปลี่ยนเหมือนเดิมนะครับถ้าคะแนนของเรายังเหลืออยู่นะครับก็ทำการแลกให้หมดเลยก็ได้นะครับในครั้งเดียวตรงนี้นะครับผมก็จะแลกเพิ่มไปที่150 บาทนะครับใช้600คะแนนเนาะกดยืนยันได้เลยเราก็มาขอในส่วนของรหัส OTP เหมือนเดิมนะครับกดขอรหัสนะครับแล้วก็นำรหัส6หลักเนี่ยมากรอกลงในช่อง OTP เหมือนเดิมนะครับจากนั้นนะครับผมก็ให้เราทำการกดยืนยันอีกรอบหนึ่งนะครับในส่วนของการแลกรางวัลนะครับผมก็คะแนนตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่ที่100คะแนนนะครับอันนี้คือวิธีการแลกรางวัลนะครับการแลกรางวัลเนี่ยมันอาจจะมีการอัปเดตข้อมูลเหมือนกับที่ผมทำให้ดูในคลิปนี้นะครับที่มีการอัปเดตข้อมูลต่างๆนะครับต่อมาเรามาดูที่เมนูประวัตินะตรงนี้เนี่ยก็เป็นประวัติคะแนน20รายการล่าสุดนะครับที่เราได้รับมาเนาะว่าเราได้รับจากช่องทางไหนบ้างประวัติการซื้อสินค้านะครับแล้วก็เป็นประวัติการแลกคะแนน10รายการล่าสุดอันนี้2รายการบนที่เราได้ทำการแลกไปนะครับก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะวันนี้ก็เป็นวันที่24 เดือนมิถุนายนนะครับอันนี้คือการแลกรางวัลเสร็จเรียบร้อยนะครับการแก้ไขข้อมูลนี้เรายังไม่ต้องแก้ก็ได้นะครับแก้ไขรหัสผ่านก็ข้ามไปก่อนเรามาดูที่แนะนำเพื่อนรับคะแนนพิเศษในกรอบสีเขียวนะการแนะนำตรงนี้เนี่ยเราจะทำหรือว่าไม่ทำเนี่ยก็ทำการแลกบัตรทรูได้เหมือนเดิมนะครับไม่เกี่ยวกับการเชิญนะครับการเชิญเพื่อนเนี่ยเราจะต้องใช้ลิงก์ตรงนี้ในการโปรโมทหรือว่าในการแนะนำเพื่อนนะครับคัดลอกลิงก์แนะนำแล้วโพสต์ลงในช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลยนะครับคะแนนที่เราจะได้รับเนี่ยเขาก็จะแบ่งตามนี้เลยนะครับ50คะแนนนะครับต่อผู้ถูกแนะนำนะครับสูงสุดที่80คะแนนเนาะอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ต่อมาวิธีการทำคะแนนนะครับก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือการตอบคำถามหรือว่าตอบแบบสำรวจออนไลน์นะครับตรงนี้เนี่ยก็กดมาที่เมนูที่1นะครับตรงนี้เลยตรวจสอบรางวัลแบบสอบถามทั้งหมดของคุณตรงนี้เราสามารถทำในการเก็บคะแนนได้การทำเนี่ยเราสามารถเช็คผ่านหน้าเว็บหรือเข้าดูในส่วนของอีเมลก็ได้นะครับเขาก็จะมีอีเมลแจ้งเตือนเข้ามาถ้าหากว่าเราใช้อีเมลในการสมัครนั่นเองการทำคะแนนนะครับแบ่งเป็น2วิธีนะครับ1คือการทำแบบสำรวจ2คือการทำการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนการใช้งานทั้งหมดของ Z.com เนี่ยก็ไม่ยากนะครับผมทำงานง่ายนะครับการตอบคำถามเนี่ยก็ไม่มีผิดไม่มีถูกตอบก็ยังได้รับในส่วนคะแนนเนาะพยายามเก็บคะแนนให้เต็มจำนวนนะครับเพื่อที่จะทำการแลกรางวัลนะครับใครสนใจในการทำบัตรทรูหรือว่าบัตร Garena ก็ลองทำดูได้ในเว็บไซต์นี้ทำฟรี ได้เงินจริง ยอดเงินที่ทำการแลกรางวัลไปเนี่ยเดี๋ยวจะอัปเดตเป็นอีกหนึ่งคลิปเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับโอเคนะครับสำหรับช่องทางที่ใช้ในการทำบัตร True Money นะครับก็จะเป็นเว็บไซต์นี้เลยนะครับมีชื่อว่า Z.com Research นะครับสำหรับใครที่เคยสมัครไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าสู่ระบบในการทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยสมัครเลยแม้แต่ครั้งเดียวเนี่ยก็สามารถค้นหาผ่านตัว Google ได้นะครับโดยการพิมพ์ชื่อตามนี้เลยนะครับ Z.com Research นะเขียนให้เต็มนะครับและก็ค้นหาผ่าน Google ได้ไม่ต้องไปดาวน์โหลดแอปในการใช้งานนะครับ Android iOS แล้วก็คอมพิวเตอร์สามารถค้นหาผ่านตัว Google ได้เลยหรือถ้าเราไม่อยากค้นหาเองก็จะมีลิงก์วิธีการสมัครไว้ให้ด้านล่างนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดผ่านลิงก์ได้เหมือนกันนะครับโอเคนะครับพอเราทำการสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับสิ่งแรกเลยที่อยากจะให้ทุกคนทำเนี่ยก็คือการจัดการในส่วนของข้อมูลสมาชิกนะครับหรือการกรอกข้อมูลต่างๆของเราเนี่ยให้ครบถ้วนก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อหรือว่ายืนยันในส่วนของเบอร์โทรศัพท์อีเมลนะครับช่องทางต่างๆเนี่ยควรที่จะทำการยืนยันให้เรียบร้อยนะหากเรายังไม่ได้ยืนยันเลยแม้แต่ช่องทางเดียวเนี่ยเวลาเราทำการแลกรางวัลนะครับมันจะต้องให้เราไปยืนยันอีกรอบหนึ่งมันจะเสียเวลาในการยืนยันเนาะอยากจะให้เรายืนยันหลังจากที่เราสมัครหรือว่าล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับผมได้รีวิวการแลกบัตร True ไปแล้วก็การเติมเงินเข้า True Money Wallet ไปเนาะจำนวน600 บาทตรงนั้นเนี่ยก็ได้รับเข้าไป True Money Wallet เรียบร้อยแล้วก็ลงคลิปไปเรียบร้อยแล้วด้วยน่าจะได้ดูกันบ้างแล้วนะต่อมานะครับในส่วนของเมนูนะครับเดี๋ยวจะแนะนำให้แต่ละเมนูแล้วกันเนาะการใช้งานนะครับทำอย่างไรนะครับก็ดูที่เมนูตรงนี้เลยมี6เมนูมีตรวจสอบรางวัลนะครับกดดูได้การตรวจสอบรางวัลเนี่ยก็จะเป็นการตรวจสอบรางวัลทั้งหมดที่เราได้ทำการแลกไปมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะในส่วนของ Garena Shell True Money นะครับเรียงลงไปตามนี้เลยนะครับล่าสุดที่แลกไปก็รายการนี้นะครับ3รายการเนาะจำนวน600 บาทก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับต่อไปก็เป็นในส่วนของเมนูที่2นะครับในส่วนของการแลกรางวัลนะสำหรับการแลกรางวัลเนี่ยก็กดเข้ามาที่การแลกรางวัลจากนั้นก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับคะแนนที่ใช้ในการแลกดูตรงนี้ได้เลยนะครับ1904ถ้าเราต้องการแลกในส่วนของบัตร True เนี่ยเราก็เลือกเป็น True Money Garena และก็ Steam กดติ๊กแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะจากนั้นเนี่ยทำการกดยืนยันนะครับอันนี้คือขั้นตอนการแลกรางวัลนะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราทำการเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับแลกเปลี่ยนคะแนนสะสมแล้วก็กดเลือกนะว่าเราต้องการแลกรายการอะไรเราต้องดูคะแนนของเราก่อนว่าเรามีคะแนนครบเท่าไหร่เราก็เลือกรายการนั้นเนาะผมมี 1,900 นะครับผมก็จะเลือกรายการ300ก่อนนะครับกดยืนยันจากนั้นนะครับผมก็ให้เราเนี่ยเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับกรุณายืนยันนะครับตัวตนเนาะในการแลกกดขอรหัส OTP นะครับกดขอรหัสไปเลยมันก็จะส่งเข้าไปที่เบอร์มือถือของเราที่เราได้ทำการยืนยันไว้นั่นเองตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นรหัสตัวอย่างนะครับสำหรับ OTP เนาะจะเป็น research.z.com นะครับก็คือ3186นะครับแล้วก็มาใส่ตรงนี้ 186 กดยืนยันได้เลยพอเรากดยืนยันเสร็จเรียบร้อยนะครับรอการโหลดสักครู่นะนี่ครับมันก็จะให้เรากรอกรหัสผ่านยืนยันตัวตนเนาะแล้วก็ใส่ลงไปรหัสผ่านเนี่ยก็เป็นรหัสผ่านของเรานั่นเองนะครับที่เราสมัครไว้นะกดยืนยันได้เลย จากนั้นนะครับผมเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นการยืนยันข้อมูลต่างๆเนาะเราต้องยืนยันให้ครบถ้วนก่อนนะครับโอเคนะครับถ้าเรากดยืนยันทั้งหมดแล้วเนี่ยมันยังไม่แลกให้เราเนาะแล้วก็กดกลับสู่สมาชิกใหม่แล้วก็ทำการแลกรางวัลหน่อยรางวัลใหม่นะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นการอัปเดตข้อมูลนะครับถ้าหากเรายังไม่ได้อัปเดตเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้แหละนะครับให้เราทำการแลกเหมือนเดิมเลยนะครับกดเลือกรายการที่เราต้องการแลกนะโอเคนะครับพอเรากดยืนยันการแลกนะครับผมมันก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับบัตรเติมเงินเกมออนไลน์ 1,200 คะแนนกดยืนยันนะครับคะแนนนะครับถูกตัดไปเรียบร้อยนะครับเหลืออยู่ที่704คะแนนนะจากนั้นเนี่ยให้เรากดแลกเปลี่ยนเหมือนเดิมนะครับถ้าคะแนนของเรายังเหลืออยู่นะครับก็ทำการแลกให้หมดเลยก็ได้นะครับในครั้งเดียวตรงนี้นะครับผมก็จะแลกเพิ่มไปที่150 บาทนะครับใช้600คะแนนเนาะกดยืนยันได้เลยเราก็มาขอในส่วนของรหัส OTP เหมือนเดิมนะครับกดขอรหัสนะครับแล้วก็นำรหัส6หลักเนี่ยมากรอกลงในช่อง OTP เหมือนเดิมนะครับจากนั้นนะครับผมก็ให้เราทำการกดยืนยันอีกรอบหนึ่งนะครับในส่วนของการแลกรางวัลนะครับผมก็คะแนนตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่ที่100คะแนนนะครับอันนี้คือวิธีการแลกรางวัลนะครับการแลกรางวัลเนี่ยมันอาจจะมีการอัปเดตข้อมูลเหมือนกับที่ผมทำให้ดูในคลิปนี้นะครับที่มีการอัปเดตข้อมูลต่างๆนะครับต่อมาเรามาดูที่เมนูประวัตินะตรงนี้เนี่ยก็เป็นประวัติคะแนน20รายการล่าสุดนะครับที่เราได้รับมาเนาะว่าเราได้รับจากช่องทางไหนบ้างประวัติการซื้อสินค้านะครับแล้วก็เป็นประวัติการแลกคะแนน10รายการล่าสุดอันนี้2รายการบนที่เราได้ทำการแลกไปนะครับก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะวันนี้ก็เป็นวันที่24 เดือนมิถุนายนนะครับอันนี้คือการแลกรางวัลเสร็จเรียบร้อยนะครับการแก้ไขข้อมูลนี้เรายังไม่ต้องแก้ก็ได้นะครับแก้ไขรหัสผ่านก็ข้ามไปก่อนเรามาดูที่แนะนำเพื่อนรับคะแนนพิเศษในกรอบสีเขียวนะการแนะนำตรงนี้เนี่ยเราจะทำหรือว่าไม่ทำเนี่ยก็ทำการแลกบัตรทรูได้เหมือนเดิมนะครับไม่เกี่ยวกับการเชิญนะครับการเชิญเพื่อนเนี่ยเราจะต้องใช้ลิงก์ตรงนี้ในการโปรโมทหรือว่าในการแนะนำเพื่อนนะครับคัดลอกลิงก์แนะนำแล้วโพสต์ลงในช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลยนะครับคะแนนที่เราจะได้รับเนี่ยเขาก็จะแบ่งตามนี้เลยนะครับ50คะแนนนะครับต่อผู้ถูกแนะนำนะครับสูงสุดที่80คะแนนเนาะอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ต่อมาวิธีการทำคะแนนนะครับก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือการตอบคำถามหรือว่าตอบแบบสำรวจออนไลน์นะครับตรงนี้เนี่ยก็กดมาที่เมนูที่1นะครับตรงนี้เลยตรวจสอบรางวัลแบบสอบถามทั้งหมดของคุณตรงนี้เราสามารถทำในการเก็บคะแนนได้การทำเนี่ยเราสามารถเช็คผ่านหน้าเว็บหรือเข้าดูในส่วนของอีเมลก็ได้นะครับเขาก็จะมีอีเมลแจ้งเตือนเข้ามาถ้าหากว่าเราใช้อีเมลในการสมัครนั่นเองการทำคะแนนนะครับแบ่งเป็น2วิธีนะครับ1คือการทำแบบสำรวจ2คือการทำการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนการใช้งานทั้งหมดของ Z.com เนี่ยก็ไม่ยากนะครับผมทำงานง่ายนะครับการตอบคำถามเนี่ยก็ไม่มีผิดไม่มีถูกตอบก็ยังได้รับในส่วนคะแนนเนาะพยายามเก็บคะแนนให้เต็มจำนวนนะครับเพื่อที่จะทำการแลกรางวัลนะครับใครสนใจในการทำบัตรทรูหรือว่าบัตร Garena ก็ลองทำดูได้ในเว็บไซต์นี้ทำฟรี ได้เงินจริง ยอดเงินที่ทำการแลกรางวัลไปเนี่ยเดี๋ยวจะอัปเดตเป็นอีกหนึ่งคลิปเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ